ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวีครับ จากช่อง ธนชัย ยูทูป กับ เฟซบุ๊ก คาวีแล้วก็ เพจครับผลวิชัยคาวีครับ วันนี้มาอยู่ที่ วัดแก่งคอยวัดวัดแก่งคอยแล้วครับการเดินทางรอบนี้ วัดแก่งคอยครับนี่ พระพุทธเมตตาฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำป่าสักครับ ไกลๆเนาะ เป็นแม่น้ำป่าสักครับเป็นโบสถ์ครับ ข้างนี้ก็จะเป็น <coughs> ถ้ำพญานาค ถ้ำพญานาคครับ ผู้ใดยังไม่เคยเห็นถ้ำพญานาคครับวัดแก่งคอยครับมาเที่ยวกันได้ครับ ที่วัดแก่งคอยให้คอยเบิ่งก่อนครับว่าถ้ำพญานาคเป็นยังไงครับ ตามกันเข้ามาครับ ถ้ำพญานาคครับโอ้ ยิ่งใหญ่ครับ สวยงามครับเพชรสวยงามเลยครับ ถ้ำพญานาค เดี๋ยวจะคอยเบิ่ง ข้างในว่าเป็นยังไงครับ ดูก่อนครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ลานปู่
ตามศรัทธาจ้า
ปู่ฤาษีครับริมน้ำ
เท่าไหร่ทำเท่านั้นนะจ๊ะ รับแผ่นทองติดพระธาตุเหลืองๆข้างบนนั่นล่ะ
ปู่ฤาษีปู่ พญานาคครับ
องค์พระธาตุนะจ๊ะ ตามศรัทธาจ้าทางวัดเราไม่ได้ตั้งราคาบุญไว้
สวยงามครับ นี่นะครับ
คุณโยมมาสร้างราคากันเอง
ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักครับ
คุณโยมมาทำบุญกันเองนะจ๊ะ
ครับ
เรียนเชิญนะจ๊ะ
สวยครับ
หรืออยากถวายบายสีคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรืออยากถวายสังฆทานก็ตามศรัทธา
งามครับ พามาเที่ยววัดแก่งคอยครับ
มีความศรัทธาเท่าไหร่ทำเท่านั้น
นี่เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกครับ
สำหรับสังฆทานนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปทำ ปูนาคา ปูนาคา ปูนาคาครับทางเขา ครับ โอ้สวยครับ เดินเข้ามาในถ้ำ ปูนาคาครับ ลงทางใดครับ ทางนี้ก่อนครับ เข้ามาในถ้ำครับปูนาคาครับ อุ้ยเขาให้ถอดรองเท้ามาเริ่มถอดรองเท้าครับไปถอดรองเท้ากัน <laughs> ถอดว่า บ่ถอดครับใส่รถ ใส่เข้าไปได้เลยครับ มา ทางเข้าอุโมงค์แรกครับโอ้พญานาค ตนใหญ่ครับ โอ้ลอดถ้ำพญานาค นี่ครับ สวยงามครับ เบิ่งกันครับเนี่ยทำพญานาค เห็นบ่ล่ะใส่แล้วเกือบเข้ามาได้บ่ล่ะนี่ ใส่เข้ามาแล้วครับได้ว่าได้ก็ได้ สวยจริงๆครับ นี่ครับ นี่ปู่ฤาษีครับปู่ฤาษีครับ ถ้ำพญานาค นี่สวยงามครับ เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกมาได้นี่ นี่ครับ พญานาคตนใหญ่มากครับ หางครับดู ประมาณ ยี่สิบเมตรได้ครับ นี่อ้อมไปฝั่งนู้นเลยครับ <coughs> สวยจริงๆครับ นี่ครับคลิปแรก พามาเที่ยว วัดแก่งคอยครับนี่วัดแก่งคอยครับนี่ครับ ใครบ่เคยมากมากครับ สวยงามครับ <coughs> นี่ครับ อ่ะ ถ้ำพญานาคผ่านไปครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายเป็นภาพนิ่งครับถ่ายเป็นวิดีโอไปก่อน ไปดูถ้ำต่อไปครับ จระเข้จระเข้ อันนี้ เป็นจระเข้ตัวจริงบ่ล่ะครับเนี่ย โอ้บ่แม่นเป็นรูปปูน <laughs> มีถ้ำสมบัติด้วยครับถ้ำมหาสมบัติ ถ้ำมหาสมบัติครับโอ้ มีถ้ำงูด้วยครับ เบิ้งครับเบิ้งพญางู ต้นบักใหญ่เลยครับโอ้มาก่อนนี่มาขอหวยอยู่ อันนี้มาบ่ทันแล้วครับหวยออกไปแล้ว ปูนินนิลการครับ ปูนิลการปูนิลการครับ นิลการนาคราชครับ นี่ครับเป็นพญางูสีดำ อ่ะไปเบื้องข้างบนครับมีอย่างครับ ธรรมหาสมบัติ โอ้นี่มี เพชรนินจินดา มีทองพร้อม เอาเนี่ยครับครูสมบัติอยู่นี่ครับได้ <laughs> ตามหาสมบัติกันมาครับผม อ่ะออกไปครับถ้ำมหาสมบัติ เจอสมบัติแล้วครับ <coughs> คนก็เริ่มมาเที่ยวหลายแล้วครับ เริ่มมาเที่ยวหลายแล้ว เห็นหลังคาไหมครับ ทำสวยมากเลย สวยงามดีครับ เอาครับ ครบแล้วครับทำ สำหรับคลิปถ้ำพญานาคถ้ำนาคาของวัด แก่งคอยก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้แล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ